มาเจอกับชั้น 80 เจ้าปัญหากันดีกว่า TOA Hard ไปเลย กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2 Noob Summoner Cast นะครับ ชั้น 80 Artamiel กับแก๊งเคาน์เตอร์นะครับจะเล่นเคาน์เตอร์ไปถึงไหนทั้งทีมเลยนะครับ สำหรับครั้งนี้นะครับ พอมันมาอยู่ชั้น 80 แล้วเนี่ยโห Attack มันจะทะลุโลกไปไหนไม่รู้นะฮะโอเค ลุยตามนี้แหละ รอบนี้นะครับผมใช้มังกรน้ำด้วยนะฮะเพราะว่าแบบ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ผมเคยใช้เต่าลมด้วยนะฮะ ไปเลยสำหรับใครที่ไม่มีมังกรน้ำนะครับ ก็กริฟไฟก็เป็นทางเลือกที่ดีตัวหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับผมชั้นแรกนะครับ เจ้าตัวลิชไฟเนี่ย พยายามอย่าให้มันได้ turn นะครับ คือพยายามทำให้มันติด stun หรืออะไรไว้ ติด stun ติดหลับติดล่ออย่างเงี้ยนะครับ provoke ก็เพราะว่าถ้า passive มันเนี่ยอย่างที่รู้ๆกันนะครับ คือมันมีโอกาสประมาณสัก 20% หรือ 25% นั่นแหละที่เวลาฝั่งเรา turn แล้วมันจะได้ turn พร้อมติดดาบ buff ดาบและ buff cri นะครับ อันตรายโคตรๆนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังไงก็พยายามนะครับทำให้มันติดอะไรสักอย่างนึงเนี่ยไว้ก่อนนะฮะ โอ้โหติดพิษรัวๆเลยดีจุงเอาละ ดาบหักซัดเข้าไปฮิว ก็ถ้าใครมีมังกรน้ำนะครับ ปั้นโลดเลยนะฮะยิ่งเป็นแบบว่ามังกรน้ำผมเนี่ยเป็นสาย stun นะครับ ก็ปล่อยท่าไหนก็ stun ก็ stun ท่านั้นเลยนะฮะเจ๋งดีเดียวเชียวนะครับผม หรือถ้าเป็น YO ก็ได้นะ YO ก็ดีนะครับสำหรับวีรัตนะครับ พรวดควรแควกนะครับพรวดควรแควก ชั้นนี้จะเป็นต้องผมเอาอินุแสงมาด้วยนะครับ เพราะว่า อย่างสมมติเวลาที่เราตีกับฝั่งศัตรูอย่างเงี้ยชั้นสุดท้ายเนี่ยอินุแสงจะมีบทบาทมากนะครับในการเพิ่ม turn ให้กับทีมนะครับ คือกดท่า 3 ได้กดเลยนะครับ แล้วก็ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังช่วย heal แล้วก็ทำให้บอสอัตามาเมียวเมียวเนี่ย เกราะแตกได้ด้วย เพราะว่าท่าตีของอัตามาเมียวเมียวเนี่ยมันจะแรงตาม defense นะครับ ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่ามันติดเกราะแตกเนี่ยก็ทำให้มันตีเบาลงด้วยเช่นกันนะครับผม ส่วนเดทลมเนี่ยมีประโยชน์มากเช่นกัน เดี๋ยวไปเจอ เดี๋ยวจะเห็นประโยชน์ของมันอย่างชัดเจนในห้องสุดท้ายกันนะครับ ปรักดาบหักไปก่อน เพียงแค่ดาบหักชีวิตก็สบายขึ้นแล้วนะฮะพรวด พรวด จริงๆช็อตเมื่อกี้ควรใช้ท่า3นะ นี่ไงเจออย่างนี้นะครับ ลูกตุ้มฟาดสักทีนะ ปล่อยนกไปสักตัวพรุก เยี่ยม เพนกวินลมนะครับ ปั้นโลดเลยนะฮะหอฮาร์ดจำเป็นมากๆนะ หลายๆชั้นใช้เพนกวินลมนะรอดมาได้ เพนกวินลมนะครับเป็นไวโอเลนนะครับ แล้วก็อะไรก็ได้คู่หนึ่งแหละนะฮะ เอาให้ stat มันงามๆหน่อยละกันเนาะ พรวด ดาบหักกันไปนะครับ พอดาบหักปุ๊บก็ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป ควร ล่อนะครับ provoke เอาละ ปล่อยนกแม่เรียบร้อยนะฮะ ลูกตุ้มรูปซะเลยเอาเลย กลิ้งสักทีนะครับ ปล่อยสักหน ตุ้มตามเข้าไปนะฮะฮิว ลูกตุ้มลูกโลดนะครับครักลืมกดท่า3อีกนะครับวินัยการเล่นเริ่มหายไปนะฮะ หลังจากการที่เล่นลุยมาหลายรอบนะเลยในหลายๆแบบแล้วก็คือไม่ผ่านนะก็เลยหลุดไปบ้างนะครับผมขออภัยด้วยนะโอเคไปแข็ง โยน กอแตก rush เอาละครับฮิลไม่ใช่ฮิลโทษทีนะครับลด cooldown เพิ่ม speed นะฮะ ท่า3นี่ดีมากๆเลยทีเดียว ปล่อยนกแควกแควกแควกเรียบร้อยทวน ฮิล นี่ฮิลได้ฮิลเลยนะครับเลือดเต็มก็ฮิลนะครับ ลูกทีนึง แช่แข็ง เอาละ Spirit Throw ใช่ไหมท่าหนึ่งของไอ้ผัวเนี่ย เอาลูกตุ้มลูกเข้าไปนะครับคลึก slow ไหมปุ๋ยไม่ติด ทำไมไม่ติดลด cooldown รอมังกรสถานเดียวรอบนี้เอื้อเอื้อเฮ้ย เอื้อ stun ด้วย โอ้ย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 นี่ครับนี่คือตัวอย่างของการที่ทีมศัตรูมันไล่ทันนะครับมันไล่ turn นำเราเนี่ยโดนทั้งแผงนี่แทบจะเรียกได้ว่ากรี๊ดเลยนะฮะเกือบโอ้โห เสียศูนย์เลยทีเดียว ดาบหักสักแป๊บนะครับ อย่าประมาทนะฮะ ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายผมได้ทำให้ดูแล้วนะครับผมนี่ไง สตันกันสนุกเลยทีเดียวนะครับ โอ้ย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 ต้องใช้ท่าชุบไหมเนี่ยดีนะไม่ต้องใช้ท่าชุบแต่ว่า ได้ใช้แล้วนะครับตอนนี้ อินุแสงทำหน้าที่ของเจ้าซะนะครับ ฮิวก็ได้เดี๋ยวไม่รอดนะ ฮิวไว้ก่อนนะมา มังกรน้ำเป็นที่พึ่งเสมอนะครับ นี่ระวังไว้เลยครับก็คือเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับของการที่ปล่อยให้เธอศัตรูวิ่งนำเราไป 4-5 ตัวนะครับ จะตายเอานี่แน่ โอ้โห เลือดมันเพิ่มแบบ 15% ทีแบบ 15,000 แข็งไปอีกสัก turn ไป ฮิวโอเคทีทุกคนก็มายืนกันพร้อมหน้าอีกครั้งนะครับ หลังจากที่หายหน้าหายตากันไปสักพักหนึ่งนะครับหัวไฟเราก็กลับมายืนตระหง่านได้อีกครั้งนะฮะ เอาโอเค แช่แข็งโลดนะครับแข็งกันไวๆนะฮะครุก นี่นะลูกตุ้มลูกเข้าไปตีท่าหนึ่งรัวๆก่อนจะไปถึง ห้องบอสนะครับก็กดท่าหนึ่งไปเรื่อยๆนะเพื่อที่ทำความพร้อมให้กับทีมนะฮะในการที่จะมี skill ไปใช้สำหรับจัดการกับเจ้าอัตตาเมียวเมียวอีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็นเกมวัดดวงนะฮะชั้นต่อไปห้องนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมวัดดวงเป็นยังไงนะโอ้โห นี่นะเพนกวินกิ้งรัว เกมวัดดวงนะครับ Absolute Zero ก่อนไปพรวดมา3ตัว เริ่มมาโอเคอินุควรอัตมาเมียวเมียวก่อนนะครับเป็นการลดการโจมตีของมันอย่างชะงักงันนะฮะ ฟึบล่อลิงไม่ติดอีก จัดไปเรียบร้อยดาบหักซะหน่อยนึง โอเคง่ายขึ้นแล้วนะตอนนี้นะครับ ฮิล กิ้งกิ้งดึบดึบ ลด cooldown เอาละลดเกจนะครับพอ stun รอบนี้จบไปรอบใหม่ก็จะมาแล้วนะครับ จะให้ stun ไหมไม่ให้นะฮะไม่ให้หมด turn นะฮะเริ่มใหม่ โดน2ตัวโอกาส 50% นี่นะ โอกาสเคาน์เตอร์ 50 ไม่ใช่หรอ สิ่งที่หลายคนไม่อยากให้เกิดสำหรับ รอบนี้ก็คือ ติดคลินะครับพอติดคลินี่อัตราเมียวเมียวมันกำลังจะกระโดดมาเลยนะฮะ กลิ้งสักทีนึง ป่วนบอสซะหน่อยจะได้เบาๆนะครับนี่เบาลงเยอะเลยนะฮะ จังหวะอย่างเงี้ยนะครับระวังก่อนนะฮะอย่าเพิ่งปล่อยนก ปล่อยนกไปแล้วเดี๋ยวกรี๊ดกันนะครับ3ตัว ยังพอรับไหวนะ ดาบหักกันไป มากันทั้งตำบลเลยเว้ยเฮ้ย เคาน์เตอร์กันทั้งแผ่นดินนะ เคาน์เตอร์กันหมดทั้งแผ่นดินโอ้โห มาอินุทำหน้าที่นะครับ เรียบร้อยลมพิษไปนะฮะต้องระวังนะอย่างจังหวะเมื่อกี้ที่แบบว่าฝั่งนู้นมันไม่ติด stun เลยเนี่ย มันจะเคาน์เตอร์ทั้งแผ่นดินนะฮะโดนทีนึงนี่กรี๊ดกันเลยนะครับ เอาละที Death Knight นะครับหน้าที่สำคัญของ Death Knight คือการแจกบับไม้กางเขนนั่นเองนะฮะตอนนี้ก็เริ่มแจกไม้กางเขนจะครบทุกตัวแล้วนะครับอินุ EX โอเคดี อุ้ยแต่ว่าหัวไฟจะตายแล้วอะ ลด cooldown ก่อนแล้วกันวะ ดาบหักแจกเป็นปกตินะครับอันนี้ ไม่ต้องมีโปรโมชั่นนะแจกกันรัวๆนี่แน่ลิงแข็งไปซะ อะตอมยังไม่ติดด้วยโอ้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 ยตาย สถานการณ์เป็นยังไงบอกหมอบ้างซินะครับโอ้โหก็ Death Knight ผมก็ยังคงนั่งรอความหวังอยู่นะเนี่ย อ้าวไปแช่แข็ง ทำหน้าที่ของตัวเองฮะต่อให้ใครจะหายไปคนหนึ่งก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะฮะ เอาวะ บวก5เข้าไป ชุบก่อนแล้วกันวะอึก ลด cooldown เพิ่ม speed ฝั่งนั้นมาเหลือตัวเดียวนะครับฮิวทุกตัว combo อินุกับเดสเนี่ยยังใช้ได้อยู่เสมอนะครับไม่เคยทอดทิ้งเราเลยนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทำไงดีวะ3ตัว3ก็3ครับนี่ <laughs> หายไปครึ่งหลอด เอ้ยตามหลักแล้วมันจะต้องฮิวเยติแน่เลย อย่าเพิ่งฮิวเยติได้ป่ะขอ turn นึงโอเค เพนกวินครับวิ่งไปห้ามไว้อย่าเพิ่งฮิวเยติเลยนะครับพี่ครับ อย่าเพิ่งฮิวเยติละกันนะ ปวดกิ้งทับเข้าไปนะครับดาบหักกันหน่อยไหมโอเค ควร โอ้ยเยติ เอาละครับเริ่มต้นใหม่นะฮะ โอ้ย โอ้ยลดเกรดใครดีลดเกรดอีนี่แล้วกันอะแช่แข็งกันใหม่นะครับ แต่แกฮิวไม่ทันหรอกเชื่อเถอะ อ่ะรออาร์คก่อน แจกพิษกันไป อย่างน้อยถ้าฝั่งนู้นตัวน้อยลงก็ ฝั่งเราก็จะเล่นง่ายขึ้นนะฮะค่อยๆไป ควร ยังดีโดนตัวเดียวนะเนี่ย คิวยังไม่ขึ้นนะฮะปึ๊กปึ๊กเอื้อ มันจะติดอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ มังกรจะไปแล้วนะครับตอนนี้วีรัตใกล้ไปแล้ว โอ้โหมากันทั้งตำบลสองตัวไปพร้อมกัน เนี่ยแหละครับที่เขาเรียกกันว่าเคาน์เตอร์ทั้งแผ่นดินนะครับทีเดียว เอาใครก่อนดีวะ จากสถานการณ์แล้วเนี่ย เอาอีนูมาก่อนน่าจะดีกว่านะครับฟึบลด cooldown ฮิว ใจเย็นก่อนอัตมาเมียว บอกว่าใจเย็นๆก่อนได้ไหมเนี่ยฮะ โอเคยังไม่ถึงเวลาฮิวของมันนะครับ กิ้งไปก่อนโอเคดีขึ้น แล้วก็ตอนนี้หน้าที่ของ โอ้ลงพิษไปเลยแล้วกัน ไม่ตายโอเคเบามากสบาย เรียบร้อย ยังไม่ถึง turn heal ด้วยนะครับ สองตัวก็เอาเว้ย มากันทั้งแผ่นดินนะเคาน์เตอร์ทั้งแผ่นดินทีเดียว อือหือ อย่ามาจบตรงนี้นะเขินเชียว เมื่อกี้ที่ผมเห็นแวบๆเนี่ยเอาจะตายเว้ยเฮ้ย <laughs> ที่ผมเห็นเมื่อกี้แวบๆเนี่ยคือโอเค เวียบกลับมาซาวีรัตนะครับ เอาละเพิ่ม speed ให้ทีมฮิว รอแป๊บหนึ่งนะ แบบนี้แหละใช่แล้วนะฮะ ใช่แล้วแบบนี้คือเรียบร้อยแล้วฮะอาร์คเสร็จแล้วนะครับอาร์คเสร็จค่าแน่นะครับอย่างนี้เลย อือฮือทีมล้มลุกคลุกคลานนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะมีตัวคอยกลับไปกลับมาเดี๋ยวให้ดู rune ตอนจบอีกทีนะครับ ดาบหักไปอีกอันนึงไป ฮิว สบายละอย่างนี้ นี่เนี่ย ก็ถ้ามีไม้กางเขนกับกอแตกนี่ก็สบายแล้วนะครับก็คือ เราก็แค่ ตีมันไปเรื่อยๆนี่แหละ ชึบ ปล่อยออโต้กันไปเลยนะครับโอ้ยสบายนะไปหาอะไรกินแป๊บนึงนะเร่ง speed คลิปให้มันเร็วขึ้นจนกระทั่งถึงจุดที่มันตายแล้วเลยแล้วกันเนาะ เอ้ย แรกๆก็จะลำบากอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ยคุณพี่ไม่ติดไม้กางเขนหน่อยเหรอ เช็ดแค่ ข้าเกลียดท่าน ข้าเกลียดท่าน เอาละครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณ5ปีทวิสโอ้ย ก็นะครับ ปล่อยให้อาร์คมันฮิวตัวเองไปหนหนึ่งเมื่อกี้นะครับข้าเกลียดท่านเลยทีเดียวนะครับ <laughs> โอ้ยไอ้เจ้าบ้านี่นะครับคือพอสมาชิกมันหายไปแล้วเนี่ยพอแบบทีมมันหายไปทีมเคาน์เตอร์มันเนี่ยนะครับหายไปทั้งตำบลแล้วนะยังเหลือมันเป็นบอสเนี่ยบอสตัวจริงเลยนะฮะ ลำบากจริงๆเลยเอาให้แบบว่าเหลืออยู่ตัวเดียวแล้วกระจอกลงก็ไม่ได้นะฮะ อารมณ์เหมือนแบบอะไรอะดราก้อนบอลแซดสมัยก่อนนะฟรีเซอร์นะฮะตัวนี้ จะแข็งแกร่งไปไหนโอเคเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ หวังว่าคงไม่มี moment ข้าเกลียดท่านอีกนะ เอาละ มังกรเราก็ไม่ใช่เล่นนะฮะ นี่เอาลูกตุ้มไปลูบนะครับเดนก็คงยังทำหน้าที่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับผมบรี Snowstorm โชคดีจริงๆนะครับที่เดทเนี่ยท่าหนึ่งเป็นบัตรกางเขนนะถ้าเกิดสมมติว่าใช้ซักแสงมาเนี่ยแล้วแบบใช้ท่าสองเพื่อทำให้ติดกางเขนเนี่ยโหลำบากทีเดียวนะฮะ เอาละไงข้าเกลียดท่านทำไมไหมเนี่ย เอาเรียบร้อยยอมซะ ยอมซะเถอะอาร์คแสงชั้นนี้ รอบนี้เจ้าจะต้องเสร็จข้าแล้วนะครับฟรึบ Absolute Zero นะครับ ความหนาวเย็นเยือกแข็งระดับ0 ดีกรีนะครับที่ใครๆก็อยากครอบครองนะครับพรวด เรียบร้อยไม่มีค่าเกียรติท่านอีกแน่นอนรอบนี้ เอาละ และแล้วอาร์คแสงพร้อมกับสมาชิกเคาน์เตอร์ทั้งตำบลก็เสร็จเรานะครับฟรึบ นี่ฮิวไปก็เท่านั้นนะฮะเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชั้น 80 ที่หลายคนคิดว่ากำลังมีปัญหาอยู่นะครับก็ ถ้าหากว่าใครมีตัวลดเกจตัวทำ stun หมู่อย่างเงี้ยก็ใช้ได้ดีนะครับผมมังกรน้ำเต๋าลมกริฟไฟ ช่วยได้ดีนะครับอินุแสงนะครับเอาไว้สำหรับทำก่อแตกแล้วก็ heal แล้วก็เพิ่ม Attack Bar ให้ทีมนะครับเดทตระกูลเดททั้งหลายนะฮะเดทลมนะครับเอาไปชุบเพื่อนในทีมก็ได้แล้วก็ทำให้ติด buff ไม้กางเขนและดาบหักสำคัญมากสำหรับการซัดกับทีมเคาน์เตอร์นะครับผม เพนกวินลมห้ามลืมนะครับแล้วก็สุดท้ายคือผัวไฟนะครับเป็นเพื่อนสมาชิกที่ช่วยเราได้ในหออย่างดีนะครับผมแล้วนอกจากนี้ยังมี lead speed อีกด้วยนะเดี๋ยวเรามาดู rune กันแต่ละตัวนะครับดูกับไอ้เจ้าตัวพวก ผัวไฟนะครับ rune ประมาณนี้นะครับ HP แค่นิดเดียวเท่านั้นนะฮะ rune ก็ไม่ได้แข็งอะไรมากนะครับผมของผมเป็น stun กับโฟกัสนะครับประมาณนี้นะฮะโอ้ยมีช่องสีม่วงด้วยต้องไปกดเพิ่มนะครับผม แล้วมีอะไรอีกนะครับมังกรน้ำไม่น่าจะเคยให้ดูแล้วเนาะในคลิปเก่าๆนะฮะ stat ประมาณนี้นะครับ 22,000 speed บวก99 def ระดับหนึ่งเลยทีเดียว ถือว่าหนาใช้ได้นะครับมังกร แล้วก็ มังกรไปแล้ว เดดลมนะครับ speed ต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับแต่ด้วยความโชคดีที่พอมัน awaken แล้ว speed มันเพิ่มเนี่ย สบายเลยนะฮะก็บวก29เลือดบวกประมาณ 29,000เนี่ยนะครับเป็น stun และ revenge นะครับ เพนกวินลมนะครับ rune ยังคงเดิมเหมือนเมื่อปีที่แล้วเลยนะฮะ ก็ Violent กับโฟกัสนะครับ อินุแสง อินุแสงอินุแสงเป็นประมาณนี้นะครับ Violent Energy นะครับนี่ speed 79 เองนะฮะก็ใช้ได้เหมือนกัน Violent นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับหอ5ชั้น 80 ในรอบนี้ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe to Noob นะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับใครว่างดาวน์โหลดเกมในลิงก์ข้างล่างให้ด้วยละกันนะครับเอาไว้เล่นเติม Energy นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ